รือร่วมกับทางท่าน ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรก็คือท่านหัวหน้าณัฐพงษ์นะครับ ก็บรรยากาศเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่น แล้วก็ขอยืนยันว่าทางพรรคภูมิใจไทยก็จะปฏิบัติหน้าที่ ในฐานะและบทบาทของการเป็น ฝ่ายค้านฝ่ายตรวจสอบในสภาผู้แทนราษฎรอย่างเต็มที่ร่วมกันกับพรรคร่วมฝ่ายค้าน ทุกพรรคครับผม
5 พรรคร่วมฝ่ายค้านหารือชื่นมื่น นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคประชาชน ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร เป็นประธานการประชุมแกนนำพรรคร่วมฝ่ายค้านนัดแรก ภายหลังเปิดสมัยประชุมสภา เพื่อหารือทิศทางการทำงาน ซึ่งในช่วงเช้าได้มีการปิดห้องหารือส่วนตัวกับนายอนุทิน ชาญวีรกุล สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย โดยแกนนำแต่ละพรรคที่เข้าร่วมมีดังนี้ แกนนำพรรคประชาชน ประกอบด้วย นายณัฐพงษ์ นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรค นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรค นายประกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุล สสบัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรค ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานร่วมฝ่ายค้าน วิปฝ่ายค้าน นายพิจารณ์ เชาวพัฒนวงศ์ กรรมการบริหารพรรค และนายภริศ วัชรสินธุ สสบัญชีรายชื่อ โฆษกพรรค แกนนำพรรคภูมิใจไทย ประกอบด้วย นายอนุทินชาญวีรกุล สสบัญชีรายชื่อ ในฐานะหัวหน้าพรรค นายชัยชนกชิดชอบ สสบุรีรัมย์ เลขาธิการพรรค นายภราดรปริศนานันทกุล สสอ่างทอง นายกรวีปริศนานันทกุล สสอ่างทอง และนางสาวแนนบุญธิดาสมชัย สสอุบลราชธานี โฆษกพรรคเป็นต้น แกนนำพรรคพลังประชารัฐ ประกอบด้วย นายชัยมงคลชัยรบ สสสกลนคร รองหัวหน้าพรรค และนายชกาศพัฒนกิจวิบูลย์ สสพังงา รองหัวหน้าพรรค แกนนำพรรคไทยสร้างไทย ประกอบด้วย คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ หัวหน้าพรรค นายชัชวาลแพทยาไทย สส101 เลขาธิการพรรคเป็นต้น และแกนนำพรรคเป็นธรรม ได้แก่ นายกันวีสืบแสง สสบัญชีรายชื่อ ทั้งนี้ก่อนการเริ่มประชุมได้มีการประสานมือกันระหว่างตัวแทนของทั้ง 5 พรรคร่วมฝ่ายค้าน จากนั้นนายณัฐพงษ์กล่าวว่า ในการเปิดสมัยประชุมใหม่นี้เป็นสิ่งที่เราจะมาหารือกันว่า ในฝั่งของพรรคฝ่ายค้านมีอะไรที่สามารถขับเคลื่อนร่วมกันได้ ขณะเดียวกันพรรคฝ่ายค้านมีบางอย่างที่ไม่เหมือนพรรคร่วมรัฐบาล เราจึงให้เกียรติซึ่งกันและกัน อะไรที่เป็นจุดยืนหรือข้อแตกต่างของพรรคฝ่ายค้านก็จะไม่ก้าวก่ายกัน ซึ่งวัตถุประสงค์ในการประชุมครั้งนี้ เพื่อแสวงหาจุดร่วมที่จะผลักดันร่วมกันได้ ภายใต้สถานการณ์ของประเทศที่วิกฤตในปัจจุบัน ด้านนายอนุทินกล่าวว่า วันนี้เป็นครั้งแรกที่พรรคภูมิใจไทยได้มาปฏิบัติหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะที่เป็นพรรคฝ่ายค้าน จริงๆ แล้วพวกเราทุกคนรู้จักกันหมด และเมื่อเช้านี้ตนก็มีการประชุมหารือร่วมกับผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยดี ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่น ตนยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยจะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะและบทบาทของการเป็นฝ่ายค้าน เพื่อตรวจสอบในสภาผู้แทนราษฎรอย่างเต็มที่ร่วมกันกับพรรคร่วมฝ่ายค้านทุกพรรค ขณะที่นายฉกาจกล่าวว่าพรรคพลังประชารัฐจะร่วมมือกับพรรคฝ่ายค้านในการทำหน้าที่ที่ผ่านมาทั้งการอภิปรายไม่ไว้วางใจ และเรื่องอื่นๆ เราพยายามประสานพูดคุยผ่านพรรคฝ่ายค้านที่ทำหน้าที่ร่วมกันเกือบปี ไม่มีปัญหาอะไร ยินดีที่จะไปในทิศทางเดียวกัน สำหรับคุณหญิงสุดารัตน์กล่าวว่าพรรคไทยสร้างไทยของพวกเราจะมีความเข้มแข็งมากขึ้น ในฐานะฝ่ายค้านที่มีโอกาสร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทย ขณะนี้ประเทศชาติไม่ได้อยู่ในภาวะปกติ แต่อยู่ในภาวะวิกฤตหลายด้าน ฉะนั้นบทบาทของฝ่ายค้านจึงมีความสำคัญ ตนยืนยันจุดยืนเดิมว่าจะเป็นฝ่ายค้านที่สร้างสรรค์ และทำทุกอย่างเพื่อให้เกิดผลประโยชน์ต่อประเทศชาติ และประชาชนอย่างแท้จริง วันนี้รู้สึกดีใจที่พรรคภูมิใจไทยได้มาร่วมงานกัน คงจะมีความแข็งแกร่งในการทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนต่อไป ส่วนนายกันวีกล่าวว่าพรรคเป็นธรรมยืนยันชัดเจนในจุดยืนและอุดมการณ์ที่จะทำหน้าที่ฝ่ายค้านตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ต่อไปไม่รู้จะเป็นอย่างไร แต่ปัจจุบันจะทำหน้าที่ตรวจสอบการปฏิบัติราชการแผ่นดินของรัฐบาลอย่างยืนหยัด และยึดมั่นในอุดมการณ์ขอต้อนรับพรรคภูมิใจไทยทุกท่าน